สวัสดีนะคะพบกับพลายมอสควาญหญิงนะคะวันนี้เราก็ได้เวลานะคะว่างขายผลไม้นะคะไลฟ์ผลไม้เสร็จเร็ว แม่ควานก็เลยไปซื้อปุ๋ยนะคะเพื่อที่จะทำการเอาไปหยอดหญ้านะคะถ้าเราไม่มีปุ๋ยนะคะ ก็หญ้ามันก็จะไม่ขึ้น <coughs> อันนี้เราไปซื้อปุ๋ยมาแล้วนะคะนี่ ปุ๋ยปลาไหลทอง ปีนี้ปุ๋ยแพงนะคะแพงมาก อันนี้เราเอาสูตรนะคะต่ำสุดแล้ว อยู่ที่ เก้าร้อยนะคะนี่ ปีที่แล้วกระสอบละห้าร้อยนะคะปีนี้อยู่ที่เก้าร้อย ยี่ห้อนี้ไม่เคยหวานค่ะนี่ ปีนี้ก็จะลองดูนะคะเพราะว่านี่ถูกสุด โอ้ ถุงแตก ถุงมันแตกถุงมันแตก ปีหนึ่งปีหนึ่งนะคะใช้ปุ๋ยเยอะ เพราะว่าตัดตัดทุกครั้งเราต้องหยอดปุ๋ยทุกครั้ง บางทีเราก็ หยอด เพื่อทำการให้หญ้านะคะเจริญเติบโตเร็ว จะได้ทันพี่มดกิน หญ้าจะเจริญเติบโตแค่ช่วงหน้าฝนนะคะพอหน้าแล้ง หน้าแล้งมาหญ้าก็จะไม่ค่อยโตเร็ว โอ้ยโลบอีกอ่ะหกหกหกเสียดาย เดี๋ยวเราไปหว่านปุ๋ยหญ้าด้วยกันนะคะไปเลย วันนี้ได้เวลา นะคะ อันนี้ก็เป็นต้นกล้วยแม่ควาน ได้ตัดลูกให้พี่มดกินเยอะแล้วค่ะนี่ แต่ว่าเครือเล็กๆนะคะนี่เครือเล็กๆนี่แม่ควานก็ ร่อนนะคะเมื่อเช้า ตัดเครื่องร่อนนะคะร่อนเมื่อเช้า ยังร่อนไม่เสร็จ โน่นค่ะพี่มด สายยางก็โยนนะคะโน่นโน่นโน่นสายยาง โยนคืนให้แม่สายยาง มดครับ ไปช่วยหว่านปุ๋ยหน่อยเร็ว เร็ว เร็วพี่มดเร็ว นี่เราก็จะตัดไปด้วยนะคะร่อนทำความสะอาดไปด้วย เครื่องตัดหญ้านี่ต้องอยู่กับเราตลอด ตัดไปด้วยนะคะร่อนไปด้วยจะได้ หญ้าจะขึ้นสวยๆนี่ค่ะ อันนี้คือ เราหยอดปุ๋ยไปแล้วรอบหนึ่งค่ะนี่กำลังขึ้นสวยงามเลย นะคะนี่หยอดปุ๋ยไปแล้วรอบหนึ่งค่ะ นะตรงนู้นยังไม่ได้หยอดค่ะนุ่น เดี๋ยวเราจะไปหยอดปุ๋ยตรงนู้นกัน มดครับ มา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 ช่วยหยอดปุ๋ยหน่อยเร็ว แน่แน่ทำงานหน่อยเร็ว นี่ทำงานหน่อยเร็ว นี่ค่ะตรงนี้ยังไม่ได้หยอดปุ๋ยเลย แล้วก็หญ้าขึ้นไม่สวยด้วยค่ะนี่ ใจจริงๆแม่ควานอยากจะไถปลูกใหม่นะคะตรงนี้ อยากจะปลูกใหม่ให้มันแน่นๆให้จะปลูกใหม่ดี เนี่ยอยากจะปลูกใหม่อยู่ค่ะนี่ เอายังไงดีเนาะ เพราะว่ามันขึ้นไม่สวยค่ะตรงนี้ เดี๋ยวเราตัดอีกรอบหนึ่งก่อน เอาไว้ไถปลูกพร้อมตรงนู้นเลยนะ ตรงนู้นก็จะปลูกใหม่อยู่แต่ว่าช่วงนี้พี่มดยังตกมัน ก็เลยยังปลูกไม่ได้เพราะว่าพี่มดกระโดดนะคะกระจุ่มใส่รถไถ เนี่ยค่ะตรงนี้มันไม่ค่อยมีหญ้านี่ เนี่ยอยากจะปลูกใหม่อยู่ค่ะ ปลูกล็อกนี้ไปถึงโน่น เดี๋ยวปลูก เดี๋ยวหยอดหญ้าตอนนี้เสร็จก่อน ตัดอีกรอบหนึ่งนะพอจะปลูกได้อยู่ ไอ้หญ้านะคะหญ้าคอมมิวนิสต์มันขึ้นเยอะมาก คอมมิวนิสต์นะคะมีแต่ กอใหญ่ๆ มันก็เลยเหยียบข้าว โครงการจะปลูกใหม่อยู่ค่ะตรงนี้ มีโครงการจะปลูกใหม่อยู่ตรงนี้มันไม่สวยเลย ต้องปลูกให้มันแน่นๆ ค่อยมีต้นหญ้าเลย ตรงนี้ทำไมมันห่างอย่างนี้เนาะ ห่างมากเลยนี่ หยอดปุ๋ยตรงไหนแล้วนะ เราก็จะหยอดตามนะคะต้นต้นหญ้า ถ้าจะหว่านเหมือนข้าวมันก็ได้นะคะแต่ว่าตรงนี้หญ้ามันมันค่อนข้างจะห่าง ก็เลยหยอดเป็นนะคะเป็นโกเป็นโกไป เดี๋ยววันนี้เราจะได้งานหลายอย่างอยู่ค่ะนี่ หยอดปุ๋ยเสร็จแม่ควานก็จะไปตัด ตัดต้นนะคะที่มันอยู่ใกล้ๆบ้านพี่มดนั่นเลยนั่น มันรู้สึกว่ามันรกเหลือเกิน เดี๋ยวหว่านปุ๋ยเสร็จเราไปตัดนะคะต้นไม้ด้วยกันนะคะ หว่านปุ๋ยเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ควานว่าจะตัดนะคะต้นนี้ลงก่อนเพราะว่า มัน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 รกมากนะคะนี่ตรงนี้ไอ้ต้นนี้ก็เป็นต้นอะไรไม่รู้นะคะต้นต้นขบ ต้นนี้ลูกมันกินได้ค่ะหวานด้วยนะคะนี่กะว่าจะ อยากจะเอาลงอยู่ค่ะแต่ว่าต้นมันมีแต่หนาม เขาเรียกว่าต้นขบ ลูกมันกินได้ค่ะอร่อยด้วยหวาน <coughs> เดี๋ยวตัดต้นนี้ออกก่อน มันมีแต่มด บ้านพี่มดจะได้โล่งๆ มาเตะกัดแล้วโอ้ย อืม ทำไมไม่ลงล่ะ เป็นยังไงอันนี้หักแล้วโอ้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  ตัดลงซะ มันจะได้โล่งๆหน่อยพี่มด มดแดง แหน่ ไปทั่วเลยเว้ย มดแดงขบแข้งขบขา อืม ขบเสื้อขบผ้าต้องแหล่งต้องแหล่ง ต้นนี้พี่มดกินได้อยู่ค่ะนี่ โอ้ หลังมดแดง หลังมดแดงหลังมดแดง มดแดงขบแข้งขบขา ต้นนี้เอาไปให้พี่มดกินได้อยู่โอ้ยมดแดงกัด ไปค่ะไป เอาไปให้พี่มดกินก่อน นี่ มดเอ้ยโอ้ยมดแดงกัด มดช่วยด้วยมดแดงกัดแม่ โอ้โหหลังมดแดง ครับเร็ว ครับเร็ว มดแดงมดแดงมดแดง มดแดงมดแดงครับสวยก่อน ครับสวยก่อน ครับก่อน ครับสวยเออ โอ้ยมดแดงกัด อืม นี่ค่ะโล่งแล้วเพราะว่า เราปลูกต้นไผ่ตรงนี้เกิดแล้วค่ะนี่ เอาไว้แต่ร่มไผ่ ส่วนพวกนี้เดี๋ยวแม่ควานนู้นนะคะจะลากไปทิ้งที่ป่า อยากจะเอากิ่งนี้ลงอยู่ค่ะนี่ไม่รู้จะลงได้หรือเปล่า เพราะว่ามันมีแต่หนามนะนี่ โอ้ยมดแดงกัด ฝากเมตตาช่วยติดตามพลายมดควานหญิงด้วยนะคะ กดเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ นะต้นนี้ก็อยากจะขึ้นเอาลงอยู่ค่ะนี่ เนี่ยกิ่งเนี่ยมันบังต้นกล้วย กิ่งเนี้ยบังต้นกล้วยนี่ทำยังไงจะเอาลงได้โอ๊ย หมดแดง ก็ว่างไม่ได้ค่ะแม่ควานก็จะเป็นแบบนี้แหละ ว่างปุ๊บงานนะคะไม่รู้งานอะไรต่องานอะไร ทำได้ทั้งวัน ถามว่าเหนื่อยไหมไม่เหนื่อยหรอกค่ะ เพราะมันเป็นหน้าที่ของเรา เนาะพี่มด มันก็มีเหนื่อยบ้างนะคะแต่มันคือหน้าที่ที่เราต้องทำ ถ้าไม่ทำก็ไม่เสร็จเนาะพี่มดอร่อยไหมลูก อันนี้เป็นต้นขนายค่ะนี่ต้นต้นขนาย ช้างกินดี รถกินใบ ฝากเมตตาด้วยนะคะช่วยติดตามพลายมดควานหญิงด้วยนะคะกดเป็นกำลังใจกดแชร์กดไลค์กดซับให้กับเราด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่ควานก็จะขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่นะคะสวัสดีจ้า